ฮึม บอกว่าจะเลิกมันก็เลิกไม่ลงแฮะ พอถึงคราวจริงแล้วมันทำใจลำบากนะเว้ย คือ นึกออกไหมคือมันก็อยู่คลุกคลีกับช่องนี้มามันก็นานอ่ะประมาณ สามสี่ ปีอะฮะ แล้วก็คือทำคลิปมาตลอดไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็มาเจอปัญหานี้นี่แหละ ซึ่งเอาจริงๆถามว่ามัน อะไรนะ ถามว่ามันสร้างรายได้ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่า มันไม่เชิงนะผมเพราะว่าผมก็ได้สมัครสร้างรายได้ไปอีกรอบนึงแล้วก็อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่นะผมว่ามันจะเปิดได้อีกรอบนึงไหม อ่ะก็คือผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าสาเหตุจริงๆที่ผมโดนปิดไปในตอนแรกมันคืออะไรนะครับผม ก็คือ หลักๆที่มันเข้ามาในหัวผมตอนแรกมันคือคลิปพากย์ใช่ไหมแต่ว่า นึกออกไหมเขาไม่ได้เมลมาบอกว่าช่องผมอ่ะมันโดนปิดเพราะคลิปพากย์คือปกติถ้า YouTube มันบอกอะว่าโอ้ช่องคุณ เอ่อ YouTube ได้ขนาดนี้แล้วได้เงินประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกมาตรงๆเลยนะแต่นี่คือเขาไม่ได้บอกตรงๆอะว่าคุณโดนปิดเพราะว่าคุณไปก๊อปคลิปเข้ามาหรือว่าคุณอะไรเงี้ยคือสาเหตุมันจะมีหลายสาเหตุนะผมอย่างเช่น ที่ผมไปเจอมาก็คือการที่เราเอาคลิปเดิมที่เราเคยโพสต์ไปเนี่ยเอามาโพสต์ใหม่อีกรอบโดยที่ไม่ได้ผ่านการตัดต่อหรือว่ารีมิกซ์ใหม่หรืออะไรเลยนะผมก็คือเป็นคลิปที่เราเคยโพสต์ไว้แล้วเอามาโพสต์ใหม่โดยที่ไม่ได้การตัดต่อใหม่อันนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นการแบบหาเงินแบบง่ายๆอะครับผมซึ่ง มันมีมันมีความเป็นไปได้ที่ผมอาจจะโดนเพราะว่าการเข้าใจผิดอย่างเช่นคลิปสร้างครอบครัวผมเนี่ย คือนึกออกไหมด้วยความที่มันเป็นฉากเดิมๆอะแล้วก็ฟอนต์แบบเดิมๆนะผม เอ ไอ YouTube เนี่ยมันเลยอาจจะเข้าใจผิดนะผมว่ามันคือคลิปเดิมคลิปซ้ำที่เอามาโพสต์มาแต่จริงๆมันไม่ใช่นะผมมันก็คือ อี พี ใหม่อ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิมอ่ะตัวละครที่ได้ก็จะไม่เหมือนเดิมนะผม อี พี มันก็ไม่ใช่ อี พี เดิมแต่ว่า YouTube เอ ไอ มันอาจจะโง่หรืออะไรสักอย่างนะผมมันเลยอาจจะตรวจสอบผิดพลาดส่วนอย่างที่สองเนี่ยก็คือที่ผมไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือเปล่านะมันก็มีหลายครั้งที่ผมชอบกลับไปเปิดคลิปตัวเองดูซ้ำๆอะฮะคลิปเก่าคือไม่ได้เปิดเพราะว่าอยากจะเร่งยอดวิวนะแต่ผมเปิดเพราะผมคิดถึงความหลังอะนึกออกไหม คือคิดถึงว่าแบบเฮ้ยสมัยเด็กเราทำคลิปเป็นยังไงว่าแม่งมันกระโปงขนาดไหนว่าเอ้ยกูย้อนกลับไปดูหน่อยอะไรอย่างงี้นะผมมันไม่ได้แบบว่า ย้อนกลับไปดูเพราะว่าอยากจะเร่งยอดวิวแต่มาย้อนกลับไปดูในแบบอยากจะนึกถึงความหลังอะซึ่งที่ผมไปเจอมาก็คือ YouTube แบบมันอาจจะจำ account เราได้และคือพอมันตรวจจับว่าเฮ้ยมึงมาดูช่องตัวเองมึงเยอะเกินไปแล้วมึงกูปิดแม่งเลยอะไรอย่างงี้นะผมอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องปิดด้วยสาเหตุดีด้วยซึ่งผมว่ามันมันเป็นสาเหตุที่ผมมองว่ามันไม่หนักแน่นพอที่จะปิดอะ แต่ถ้ามันเรื่องจริงอะผมว่ามัน นั่นแหละผมก็จะไม่ดูคลิปผมใน account อื่นก็ได้มึงเออ แบบกูสร้างบัญชีใหม่แล้วก็ไปดูคลิปตัวเองแม่งเลยอะไรเงี้ยเออ ก็เอาเป็นว่านะผม ถามว่าจะเลิกเลยไหมมันก็ไม่เชิงเลิกนะผม ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ชัวร์นะผมว่าจะโดนปิดอย่างถาวรเลยหรือเปล่านะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมตัดสินใจแล้วว่าผมยังไม่เลิกครับ ผมก็ยังผมจะกลับมาทำคลิป short ทำคลิปปกติอยู่นะผมจนกว่ามันจะมีการยืนยันว่ามันโดนปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมถึงค่อยย้ายไปที่ช่องเกเรอย่างอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะอยู่ระหว่าง สอง ช่องนี่แหละครับผมก็ทำคลิป PMZTHUNDER เหมือนเดิมแล้วก็ช่องเกเรก็อาจจะแวะไปลงคลิปบ้างอะไรอย่างนี้นะผมก็ฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยแล้วกันนะผมผมทำอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่เคียงข้างแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมอยู่เสมอนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็เป็นแฟนคลับมานะผมแล้วก็ขอบคุณจริงๆสำหรับ สองแสน sub นะผมคือใครมันจะไปทิ้งลงถูกไหม สองแสน sub อะคือผมมองว่าถ้ามัน หนึ่งพัน หรือ ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น ผมว่าเราปล่อยได้นะผมแต่ว่านี่มัน สองแสน นี่มัน <laughs> มันจำนวนที่มันเยอะเกินไปกูปล่อยมึงปล่อยละเลยมันไม่ได้วะพอมาถึงคราวที่กูจะไม่ได้ลงคลิป channel นี้มันรู้สึกแบบมันใจหายอะเออผมรู้สึกรู้สึกว่ามัน อย่างน้อยถ้ากูจะไม่ได้ตังค์อย่างน้อยกูก็ขอทำในสิ่งที่กูอยากทำหน่อยละกันนะเอออย่างน้อยถ้ากูสองแสนห้าขึ้นไปกูอาจจะได้ลงแข่ง Idol Fight อะไรเงี้ยเออ ก็ฝากติดตามช่องผมต่อไปด้วยแล้วกันนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างมาตลอดนะครับผมรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับบ๊ายบาย